สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ผู้มีอำนาจโปรดทราบ สววันชัยยกคำคมขงจื๊อให้สติ อย่าทะเลาะกับประชาชน นายวันชัย สอนศิริ สมาชิกวุฒิสภาเปิดเผยว่า ทั้งเหตุการณ์และสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในขณะนี้ มีคำคมที่น่าสนใจของขงจื๊อ ที่เป็นอนุสติ ดังนี้เพราะต้องการเอาชนะให้ได้ แล้วทำให้เสียใจไปตลอดชีวิต เรื่องราวมากมายที่ไม่ควรทะเลาะกัน ถอยหนึ่งก้าว ทะเลกว้างฟ้างาม ทะเลาะกับลูกค้า ต่อให้ชนะก็แพ้อยู่ดี ทะเลาะกับเถ้าแก่ ต่อให้ชนะก็แพ้อยู่ดี ทะเลาะกับภรรยา ต่อให้ชนะก็แพ้อยู่ดี ทะเลาะกับเพื่อน ต่อให้ชนะก็แพ้อยู่ดีทะเลาะกับประชาชน ต่อให้ชนะก็แพ้อยู่ดี นายวันชัยกล่าวว่า ขงจื๊อเป็นนักคิดและนักปรัชญาสังคมชาวจีน ที่มีชื่อเสียงยิ่งใหญ่ของโลก คำคมและคำสอนเรื่องการทะเลาะ โดยเฉพาะการทะเลาะกับประชาชน ควรที่ผู้ปกครองและผู้มีอำนาจพึงตระหนัก เพราะขงจื๊อบอกว่าแม้จะชนะแต่ก็แพ้อยู่ดีผมขอวิงวอนให้ทุกฝ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ปกครองและผู้ที่อยู่ในอำนาจทั้งหลาย หันหน้าเข้าหากันกับฝ่ายที่กำลังขัดแย้งกันอยู่ในขณะนี้ แล้วหาทางประนีประนอมยอมผ่อนปรนกัน เพื่อให้ประเทศก้าวข้ามความขัดแย้งไปได้นำมาซึ่งความรัก ความสามัคคี ในหมู่พี่น้องประชาชนชาวไทย การหักด้ามพร้าด้วยเข่า มุ่งแต่จะเอาชนะคะคานกันนั้น ไม่เป็นผลดี ประวัติศาสตร์ทางการเมือง ทั้งในต่างประเทศ และในประเทศไทย ก็มีให้เห็นมากมาย นายวันชัยกล่าวทิ้งท้าย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ